ควาย
อือหือ
ไอ้
อ้าว Shadow ไฟ อืมฮึ
เฮ้ยมึงดูกูทำอะไร
วันนี้อร่อยกว่าวิวผัดไทยอ่ะ
ฮะ
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
ผัดไทยอร่อยสัส
เออ
ไอตัวเหี้ยนี่มันป้อตุกแปลกๆเอาไว้เหี้ยเลย
<laughs> พอตรง
ต้องต้องเอาอันนั้นออกต้องเอาถั่วถั่วลิสงออกไอ้เหี้ย
ตัวตัวตัวไอชุดดำเนี่ยไอบิวป่ะตัวไอบิวป่ะ
ฮ่าฮะใช่แล้วกูเองยังไงล่ะ
ไอเหี้ยแม่งป้อตุกตุกแปลกๆไอเหี้ย
เนี่ยกูไม่ได้กินถั่วฝักยาวนานจนกูแบบไม่กินเลยอ่ะ
เป็นที่กางเกงก็กางเกงยีนไงกางเกงยีน เออป้อมันตุกตุกแปลกๆวะ
เควินคาย
พอตรงเฉย
ไอ้เหี้ยพอตัวกูไปย่อๆแล้ว
ไอ้ชงก็มองอย่างเดียวอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่รู้ซิฟ
ไม่รู้สิมึงมองลึกขนาดนั้นเลยอะไอ้เหี้ย ไม่รู้ก็ไม่รู้เหรอวะใช่เหรอ
ไม่รู้มันไม่มีซิปให้หมอ
ไอ้เหี้ยทุเรศไอ้สัส
อันนี้ด่านอะไร
เกมแหนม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 
เป็นไร
เฮ้ยด่านหลอนซะด้วยบ้านไม้เหรอ
บ้านไม้
ตอนนั้นกี่ชั้นอ่ะ
บ้านไม้เหรอจ๊ะบ้านไม้เหรอ
สอง
สองชั้นเองไม่หลอน
จ๊ะ
เป่าเทียนเป่าเทียน
บ้านไม้เหรอจ๊ะบ้านไม้เหรอจ๊ะเดี๋ยวเจอ
เป่าเทียนแล้วก็รอดจากการโดนล่าไอ้เหี้ย
รอดจากการโดนล่า
แจหน่อยกุญแจหน่อย
ไอ้บิวนี่แปลว่าอะไรอ่ะ
กุญแจหน่อยเพื่อนกุญแจหน่อย
รอดนี่มันยากนะรอดยากรอดยาก
อ๋อแล้วก็ถือ smudge stick ป่ะ
กุญแจหน่อยเพื่อนกุญแจหน่อย
แต่อันนี้อันนี้ quest ใหม่หมดเลยเนี่ย
ใช่
กุญแจหน่อยเพื่อนกุญแจ
เทียนเก็บก่อนเก็บก่อน
กุญแจเฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็รีบไปไหนแล้วเนี่ยพวกกูกำลังอ่านนี่กันอยู่
กูมาเปิดไฟลอย
เออ
เฮ้ยแม่แอดแม่แอด
บาบาร่า เฮ้ยบาบาร่าไม่น่ากลัว
มึงแน่ใจมึงประมาทพลังของบาบาร่าเกินไปแล้วเพื่อน
บาบาร่า บาบาร่าสุดยอด
สเกลเตอร์ของกูบอกว่าบาบาร่ามีพลังมากกว่า เก้าพัน ยังไงนะ
โอ้นายทอมสัน
Where are you?
กูได้เสียงไม้แอด เพื่อน
Where are you?
เข้าห้องมาเลยเลี้ยวซ้ายอ่ะ เข้าบ้านมาเลี้ยวซ้ายไม้แอด
ไม่เป็นคนสปินบล็อกไปแต่แรกเลยโอ้วะ
ไอ้เชี่ยห้องไฟอยู่ไหนวะเชี่ย
ไอ้ควายแล้วก็ไม่ดูไอ้เหี้ยโง่
คิระ
โอ้ยเหี้ยกูรีบอ่ะกูรีบ
ชิบหาย
จ้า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  คิระ
อ่ะไอ้เหี้ยมาเจอกูอ่าสวย
ไปไปด้วยกันไปด้วยกันมั่นคงดี
เฮ้ยพี่บอสสวัสดีครับ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ครับ
ใช่เหรอเอามาเฮ้ย
สวัสดีครับพี่พีอ่ะเหี้ย
บอสวอล
เออ
บอสเอง
เฮมเปล่า
นะครับพี่พีสวัสดีครับ
โอเอ็มเฮียอะไรนะคัดคิวอยู่
เฮ้ยคนนั่งคันคิวหมดเลยอ่ะโห
กูเพิ่งทำอันนั้นเสร็จเองอะอะไรวะ
เดี๋ยวผม เดี๋ยว
แคลอะ
กูไอหาไม่ให้ไอ้เหี้ยไหนใช่
อ๋อเดี๋ยวผมเริ่มพรุ่งนี้
เพิ่งเริ่มคัดเขาน่าจะเป็นไม่นานเองไง
เจอยังเจอยังเจอยัง
เพราะเขาได้เป็นผมโคตรเยอะเลย
เจอยังไอ้โชว์เจอยัง
เฮ้ยตรงนี้มันสี่องศา
มึงเจออันนั้นยังเจออันนั้นยัง
เสียงซาเอ้ยไฟเปิดไม่ได้ไฟอยู่ตรงไหน
เปิดไฟยังอะ
ไม่ใครให้ดูไหม
กูกูกูนั่งกูนั่งเกาหูอยู่กูนั่งเกาหูอยู่
เอามาอยู่ห้องนู้นปะ ห้องฝั่งขวาห้องฝั่งขวาฝั่งขวา
ฝั่งขวา
ห้องขวาขวานะขวาขวาสุดเลย
เกมมันเกมมันตานุมา
ชั้นไหนวะ
จำจำห้องนั้นได้
อยู่กูปัดหู
ชั้นแรกนะ
ปะห้อง
อยู่
ห้องให้เราเล่นเล่นนั้นอะเล่นเล่นแล้วเจอเสียง
เสียงมันอยู่ด้านขวา โอ
ฮือฮือฮือ้ฮือ
เฮ้ยเดี๋ยวกูว่ากูรีบคัดคิวละ
ห้องฮือฮือฮือไอไอพวก
เดี๋ยวกูรีบมาเล่นเกม
ฮะ
ที่หลอนนะน่าไม่เอานะน่าไม่เอาห้องเดิมนะน่า
เว้ยเว้ยคือเราวะ ห้องไหนอีกอะผมเคยอยู่ด้วยวะ เฮ้ยตุ๊กตาหม
อุ้ยเหี้ยไม้แอีนห้องนี้ด้วยไอสัตว์
ใช่เจ๋ง
เนี่ยไฟอยู่ห้องนี้ด้วย
ไอโชว์อยู่ไหนแล้ววะตอนเนี้ย
สี่องศา
สัตว์แต่เมื่อกี้ไม้แอดห้องนี้เลย
อ๋อไฟอยู่ห้องนี้
เนี่ยเมื่อกี้ไม้แอดตรงนี้เลยหนึ่งเนี่ยเพื่อนหนึ่ง
เออไม้แอดห้องเนี้ย
อ๋อไอห้องที่เจอไอ้นี่อ๋อ อ๋อไอห้องที่เรา
หลอนไม่เอาแล้ว
เฮ้ยไม้ไม้แอดใกล้ๆ
มันเรียกว่าอะไรนะที่เราเจออะไรนะ A B C D E F G อ่ะไอ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไอโชว์อยู่ไหนเนี่ย
เออะไรสักอย่างบอดบอดอุยจา
เออเออเออใช่ใช่วีจาเฮ้ย
เอาไอโชว์ไปไหนแล้วล่ะ
โชว์หลุดเหรอ
ช่วยไหนวะ
ไอโชว์ไปไหนล่ะ
แป๊บแป๊บนึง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 
ตกใจเลยเฮ้ยไม่มีผู้กล้าโหอะไรอ่ะมาดิตัวแท้ง
กูกล้าเคี้ยเลยกูตายไปสองรอบแล้วมึงก็กล้าๆกันบ้างเถอะ
<laughs> เนี่ยพอมึงพอมึงตายเลยกลัว
กูไม่ได้กลัวกูไม่ได้กลัวอยู่แล้ว
อ้าวไม่ได้กลัวเข้ามาหมาก็มาดิครับไม่เคยกลัวอยู่แล้วโอ้โหเปิดได้นะเปิดได้ให้หมดอะ ให้หมดตี้เลย
เอ็นบองโก โอลาเอสเตเรียไม่ใช่
เอ้ ย
ไอ้เหี้ยคันหูจังวะไอ้สัตว์
พูดมั่ว
มันอยู่ข้างล่างเว้ย
โอลา
เนี่ยข้างล่าง
กา
ใช่วิวมันอยู่ข้างล่างเพื่อน
ลา
เหรอ
ชั้นล่างตรงนั้นแหละ
เฮ้ยล่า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 เพื่อนล่าล่าล่าใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่ไม่ไล่อ่ะ
ล่าเหี้ยอะไรกูอยู่ในบ้าน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดูก่อนโอเคไม่มีชั้นนี้มันมี
ใจเย็นนะ อ่า
เอ้ยกูมีกูมีประวัติไม่ดีกับไอ้ห้องเวนี่อยู่อะ
เกมเกมแผนเกมแผนอ่า
ทำไมห้องนี้มีเหรอ
เอ้ยมีอุยจาเปล่ามาดูกัน
เออจะสำรวจเหรอไปไปไป
คนนิจิวะ
เฮ้ยโทรศัพท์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 ห้องห้อง
ยูเรซัง
ชั้นล่างปะล่ะ
นี้ห้องนี้
ใช่เหรอชั้นชั้น
ชั้นล่างปะล่ะ
ห้องนี้ห้องไม่หมายถึงมีมีมีโทรศัพท์วางอยู่
ล่างเหรอชั้นแรก อ่าอ่าห้าปีห้าปี
อยู่ชั้นแรกนะ
ยูเรซัง
มีโทรศัพท์ชั้นแรกนะ
เอ้ยช่องนี้มันคุ้นๆนะใช่เหรอวะไม่ใช่นี่ว่า
คนนิจิวะ โดโกเดสกา
โดโกเดส
ห้องที่เราเจอผีฆ่ามันห้องไหนนะ ไอ้กันนี่สิว่าโอมากาเซ่ คำโตโต้คำโตโต้
โอมากาเสะ
คำโตโต้คำโตโต้
ว่าไม่ใช่ชั้นแรกว่ะว่าไม่ใช่ชั้นแรกเอาแล้วมึงออกไปไหนอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ใครออกผมไม่ได้ออก
อยู่ชั้นแรกอยู่ชั้นแรก
ใช่เหรอ
ใช่ชั้นแรกชั้นแรกกูได้ยินเสียงชั้นแรก
เออ
เออแต่กูได้ยินเสียงไหมจากฝั่งซ้ายอ่ะกูได้ยินเสียงไหมจาก
เปิดปิดเลยทำเหี้ยอะไร
เนี่ยกูได้ยินเสียงฝั่งเนี้ยเออ
ฝั่งซ้ายอ่ะ เนี่ยแถวๆกูเข้ามาแล้วกู
เออพาราโบลิก
อ๋อ
ได้ยินเลยอ่ะ
มันขึ้นหนึ่งรัวๆเลยว่ะตรงตรงหน้ากูเนี่ยมันขึ้นหนึ่ง
เดี๋ยวจะได้หนีด้วยกันได้แล้วมาด้วยกัน
ตรงนี้เลย
เสียงพวกกูเดินป่ะ
ทำไมผมคิดว่าส่วนใหญ่ใช่เหรอ
เอาละกูแหลกกูแหลก
ไม่ไม่ไม่เสียงเดิมไม่จับเว้ยมันไม่จับ
ส่วนใหญ่มันจะสปอนหน้าประตูปะ ไม่รู้อะ มั่ว
เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยตกใจอะ
มันขึ้นหนึ่งแล้วเนี่ยตัดไฟแล้วเพื่อนบิวต้องเอ้าวาร์ปวาร์ปวาร์ป
กูก็ว้าวเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันเห็นมันไม่ใช่ควันอ๋อ
เพื่อนต้องไปเปิดไฟห้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก่อน
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
อ๋อไฟไฟห้องไหนนะห้องขวาไปไปด้วยกัน
ไฟห้องคือคือ
ห้องเดิมอะห้องเดิมอะ
ไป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 
ทำไมกูนำอีกแล้วอ่ะทำไมกูนำอีก
เจอไปดิ
เฮ้ยนำ
แล้ว
ซ้ายมือซ้ายมือโชว์โชว์
มารอดนำมารอดแน่นอนนำรอดนำรอด
ซ้ายซ้ายซ้าย
เหมือนมันลอกโอ้ยห้องนั้นมันลึกเหมือนกันว่ะห้องไฟ
ซ้าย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 ไปไหนเนี่ย
เอาไม่ใช่เหรอ
นี่เป็นห้องน้ำนี่เป็นห้องน้ำนี่เป็นห้องน้ำ
หัวตาไปโชว์ <laughs> ฮ่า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 
เฮ้ยอยากเจออุยจาแล้วก็มานั่งเล่นในห้องนี้อีกว่ะเพื่อน
โอ้ยเจ๋งยังหลอนไม่พออีกแล้วตอนนั้นนะ
เออ ติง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 
แต่ละแม่งเออแดกจริงไอ้เหี้ย
เหนือแดกเฮ้ยตกใจชิบหายละ
อุ้ย ห้องเดิม
อ้า
เฮ้ยกูได้ยินเสียงเดิน
เพื่อนเพื่อนข้างหลังกูข้างหลังกูไอ้ที่นี่มันปิดประตู
เดินเดินเดิน เอาไอ้เหี้ย
ปิดประตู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 
ดักหน้า
เราต้องใจเย
เฮ้ย็ใจ
เออ
นๆ
เงียบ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 ก่อนเงียบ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 ก่อน
มันไม่อยู่ข้างหลังห้องห้องนั้นเลยห้องห้องห้องไฟเลยเพื่อนห้องไฟ
เออเงียบก่อน
ขอฟังเสียงเท้าแบบ
ห้องไฟเลยห้องไฟเลย
ซ้ายซ้ายซ้ายแล้ว
ไปใส่
มาละว่ามาละ
ข้างหลังอะอยู่ข้างหลังอะอยู่ข้างหลังอะ ฝั่งตรงข้ามห้องเนี่ยทะลุกำแพงไปเนี่ย
เออมันมันมาจากห้องไฟเว้ยมันมาจากห้องไฟเว้ยเพราะกูได้ยินเสียงเดินตามหลังกูอยู่
ทำไมกู
กูเกือบไม่ทันแล้วเหี้ยเมื่อกี้
มาละมาละมาละ
อุ้ยหน้าห้องเลย
อุ้ยเหี้ยเหี้ยหัวใจ
โชว์บายบาย
เสียงหัวใจดังตุ๊บทีนึงอะ
อ๋อมันอยู่หลังห้องปะหลังห้องปะ
หลังหลังหลังอยู่หลังกำแพงนี่เลยแต่ว่ากูอยู่ติดกำแพงมากเลยเนี่ยเมื่อกี้ที่เสียงหัวใจดังตุ๊บทีเดียว
ไม่ละ
กูได้ยินด้านหลัง
เฮ้ยอย่าอย่าชิดกำแพงไกล
เออสีด้านหลัง
เอ้ยทำไมมันอยู่ของกูวะ มันอยู่ตรงไหนวะ
อ๋อมันอยู่ห้องใหญ่ห้องใหญ่เมื่อกี้ห้องใหญ่เมื่อกี้วิว
ปั๊บปั๊บ
เอ้ยข้างหลัง
เธอรู้กำแพงเหรอ
เชี่ยเหี้ยเชี่ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยมึงร้องไอ้เหี้ยกูเริ่มเสียวมึงร้องอะไรเหี้ย
<laughs>
เนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้มันเอิกใส่หูกูรอบนึงอ่ะ
อ่ะทำไมตัวกูไม่เห็นได้ยินอะไรเลยวะ <laughs> เออทำไมมันเอ้าเหมือนมันอยู่ชั้นสองเลยหรือไม่ใช่วะ
มันอยู่ฝั่งไหนไม่ฝั่งขวาก็ฝั่งซ้ายอะเพื่อน ห้องไหนวะ
ห้องนี้ห้องหลังเนี่ย
เออห้องนี้น่าใช่น่าใช่ห้อง
นี่ปะห้องนี้ปะ นี่ปะ
เออ
นี้ห้องนี้
นี่ปะเนี่ย
เออเออ
เปิดไฟดิเปิดไฟ
ใช่ใช่ใช่ห้องนี้เลย
ไอ้เหี้ยไฟตัด
เมื่อกี้เสียงมันมาอยู่ห้องเนี้ย
แต่อุณหภูมิไม่อันนั้นวะ
แต่อุณหภูมิแม่ง what the fuck
เสียงเสียงมันเดินมาห้องนี้ไงแต่มันไม่ได้มาแต่มันไม่ได้
อ๋อ
มันไม่ได้เกิดห้องนี้ปะ
อยู่ห้องเนี้ย
ต้องเช็คเช็คแถวๆนี้ก่อน
ห้องกลางเปล่าห้องเนี้ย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 
เออ กูกูห้องนี้ว่ะ
แต่สิบห้าองศา
เดี๋ยวดูอุณหภูมิก่อนดี ไม่ใช่ห้องนี้เนาะ
ข้างหน้าปะ
เออเออเออดูห้องนี้ดิมึงลองปิดประตูอ่ะมึงลองปิดประตูแล้วเรา
เฮ้ยใช่ป่ะข้างในนั้นป่ะไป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 
เอ้ยแต่ข้างในไม่มีเสียงเลยนะ
ลองลองดูดิประตูมันเปิดป่ะประตูมันเปิดป่ะประตูแง้มป่ะ
ลองลองลอง
ไม่เปิด
ประตูแง้มว่ะ
ไม่แง้มไม่แง้ม
ไม่เมื่อกี้ประตูมันแง้มตรงเนี้ย
ใช่เหรอ
มีกระดูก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 
หนึ่ง
ถ่ายถ่ายถ่ายเอา
กระดูก
อันนี้เมื่อกี้เพื่อนเสียง
ไม่มีใครเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่ง ล่าปิดประตูปิดประตู
อุ้ยเหี้ยเหี้ย
ปิดประตูนี้ไปประตูนี้มันเข้ามาดิ
ปิดประตู
มามามา
เฮ้ยไม่ไม่ใช่
ใจเย็นใจเย็น
อุ้ยข้างหน้า
ห้องนี้
ใจเย็น
เลย
ปิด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 ละปิดละ
ปิดแล้วปิดแล้ว
เข้ามามุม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 
ไทยมุงไทยมุงไทยมุง <laughs>
คนละมุมมึงเลือกเลยมึงจะเอาใครมึงเลือกเลย
หายแล้วมันเดินมาฝั่งเออใช่แบบ
เอ้ยผมว่าอยู่มุมไปโชว์น่าจะรอดว่ะไอ้ยมุมนี้ตายแน่
กูมีเหี้ยนี่บังด้วยกูมีเหี้ยนี่บังอยู่ได้อยู่
มุมนี้ตายแน่
กูก็มีแค่นี้บัง
เออเฮ้ยมันมันเดินมาจากไหนอ่ะเหมือนมัน
มุมนี้ตายแน่
ไม่ไม่ใช่เกิดในห้องปะเกิดฝั่งขวาถูกแล้ว เออเกิดฝั่งขวาจริงด้วย
เสียงมันเปิดประตูเหี้ยเสียงมันเปิดประตู
แต่ไม่ใช่ประตูนี้เนาะ
ประตูห้องเดิมประตูห้องน้ำอ่ะอันนั้นน่ะ
ขวากูขวากู
เอ้ยตอนนี้ไม่ค่อยได้ยินละเอาตัวโชว์ มันสวยงาม <laughs> ไอ้บอยไปยังวะ ไปแล้ว
เอาเวลา
ก็หยุด
หยุดเคลื่อนไหวเมื่อที่มีเงาอีกเฮ้ย
ไม่เหงาอีกต่อไป
เสียงแมสเสียงแมส
อะไรนะ
เฮ้ยอยู่ขวาขวากูขวากูขวากูไปแล้ว
มันอยู่ฝั่งขวาแล้วถูกแล้ว
ไอ้นี่คืออะไรวะอ๋ออันนี้เป็น
ที่เดิมแหละที่เดิมเลย
ไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่
คนทิ้งไว้
ไอ้มาแล้วพอดีเหี้ยเจ๊ง
อันนี้ทิ้งมันก็ได้มันไม่น่าไม่น่าใช้แล้วล่ะ
ไฟดับเหรอ
กูเดาว่าเกิดนี่เนี่ยกูเดาว่าห้องนี้เนี่ย
ห้องขวาห้องห้องนั้นน่ะจำห้องนั้นได้ห้องใหญ่อ่ะ
ห้องเดิมเลยอะห้องเดิมเลยเนี่ยห้องเนี้ยเนี่ยห้อง
เนี่ยนี่ปะ
เอ้ยในห้อง
กลางเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
นี้ห้องห้องเออห้องนี้เลยเนี่ยห้องนี้เลยเนี่ย
เนี่ย ว่าห้องนี้ว่ะ
เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูวางสมาเออันนี้ดักดักไว้ตรงหน้าประตูนะ
เดี๋ยวกูวางสมุดไว้เผื่อมันไม่เขียน แต่กูว่าห้องนี้เสียงแม่งมาจากห้องนี้เลยอะลองให้มันไล่อีกรอบปะล่ะ
ใช่ใช่ มาเนี่ยโชว์ไม่ต้องมาพูดเลยมาห้องเดิมห้องเดิมห้องเดิมเข้าห้องเดิม
เอาเหี้ย ชิบหายละกูไปห้องอื่นละ
อุ้ยเสียงเสียงมันเกิดจากห้องน้ำเพื่อนเสียงเกิดห้องน้ำเมื่อกี้
ตรงนี้นะ
ห้องน้ำเหรอ
เขาแล้วปิดเดี๋ยวเขาคนท้ายปิดเขาคนท้ายปิด
เออห้องน้ำเสียงห้องน้ำเสียงห้องน้ำ
เจ๋งมาเจ๋ง
อ้าวไม่มีใครปิดประตูเหรอ
ไม่ปิดประตูไอ้เหี้ย
หายละ
ไอ้เหี้ยเหลี่ยมอ่ะ
กูอยู่คนเดียว
โชว์
กูกูเท่เกินไปละชิบหายละ
โอ้ ไอ้เหี้ยเหลี่ยมมึงอยู่คนเดียวนะน่ะ
แต่กูไม่ได้ยินเสียงผีนะแต่กูไม่ได้ยินเสียงกูวิ่งมาไกลมากแค่กูรู้แค่เนี้ย
ไอ้ฟุกอยู่ไหนวะน่ะ เราอยู่ไกลเราอยู่ไกล
ไอ้เชี่ยทำไมมันอยู่ใกล้กูเฉยเลยวะชิบหายละ
ส่วนกูอยู่ห้องน้ำเลยเพื่อน ไอ้ฟุกอยู่ไหนอะ
ไม่กูวิ่งมาตรงห้องที่มีสี ไม่รู้วะ
อุ้ยหน้าห้องเราปะเนี่ย
เอ้ยแต่ว่าห้องนั้นได้ถูกแล้วเพราะเพราะเอีย
หัวใจ มาละ
ใกล้มาก
โอเคบ๊ายบายเพื่อนสัก
อ๋อกี่คานกี่คาน
โอเคโอเค
คนหนึ่งอะ
กี่คานใครตาย
สักคนหนึ่งอะ
ไม่เชื่อเอามีคนตายแล้วเหรอ
กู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 
ไอ้เจ๋ง
ไอ้กูรอด
ไอเวนเอ้ย
กลับบ้านกันกลับบ้านกันกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
โอเคหลอนจริงไอ้ไปดู อี เอ็ม เอฟ ก่อน อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่อี
เหลือไอ้ฟุกอะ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 
เอ็ม เอฟเท่าไหร่ ไม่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 
เออ
เฮ้ยกูถ่ายรูปทันปะกูถ่ายรูปทันกูถ่ายรูปทัน
ใจไอ้ดิ มึงเล่นเกมผีจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เล่นกับผีก็เพราะกลัวผีก็เลยกล้า
กูถ่ายรูปทันเพื่อนกูถ่ายรูปทัน เพื่อนกูถ่ายรูปทันมึงมาถ่ายรูปกูก่อนดิ
มาจากทางไหนนะ
มันเกิดเกิดเกิดในห้องน้ำเกิดในห้องน้ำ
นี่ปะข้างหน้านี่ปะ
อี เอ็ม เอฟเท่าไหร่ อี เอ็ม เอฟหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
เนี่ย
ห้องเดิมอะห้องห้องนั้นอะเออ
มึงลองใหม่เวลาลองใหม่ดิ
เมื่อไรอย่างนี้
ไปถ่ายรูปศพกูก่อนถ่ายศพกูก่อนถ่ายศพกูก่อน
กูไม่ได้เข้ามากูไม่ได้เข้ามา
เดี๋ยวไปเอากล้องมาเป็นละอ๋อ
ไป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 ออกไปข้างนอกก่อนออกไปข้างนอกก่อน
มึงมึงมึงอยู่อยู่คนหนึ่งดิอยู่คนหนึ่งดิจะได้รู้มันมันเกิดตรงไหน
เฮ้ย แหมอยู่กันหนึ่งดี
อ่ะไอ้เหี้ยอ่ะ
สังเวยใคร
<laughs> อ๋อ
อ่ะ
กับเจ๋ง
ตายแล้วกล้าพูดเลยวะ
กูบอกเลยกูไม่อยากห้องเดิมแล้ว
อ่าอ่า
มึงตายแล้วมึงก็อยู่ดูดิมึงตายอ่ะ
<laughs> เออตายก็อยู่ดูดิ
เออมันตายแล้วอะ
มึงไปเฝ้าห้องน้ำไปเจ๊มึงไปเฝ้าห้องน้ำไปเดี๋ยวมันล่ามึงจะได้นะ
กูอยู่ห้องน้ำเนี่ยไอ้สัส
เอาไม่ล่างั้นเดี๋ยวกูไปกวนตีนให้แม่งล่าก่อน
เอ้ ยเอ้ย
ไอ้เจ๋งแม่งแอดของเยอะสุดเลยนี่หว่าตาเนี่ย
เห็นไหมกูบอกแล้วมันเอาของคนของแอดของเยอะ
โชคดีเพื่อน
เพื่อนกินยา sanity เหอะ
เออว่ะไอ้เหี้ยแม่งล่าบ่อยเกิน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาล่าบ่อยไปอ่ะมาล่าบ่อยไป
แบบเดินออกจากห้องปุ๊บแม่งล่าเลย
ไม่ใช่ freezing นะแต่ไม่ใช่ freezing อ่ะแต่ไม่ใช่ freezing ไม่ใช่ demon
กินทั้งหมดเลยยังไม่ต้องล่าเดี๋ยวกล้องไปตั้งอ่ะ <laughs> วิ่งมาไกลอยู่
ไอ้เหลี่ยมไปคุย spirit box ดิ
เมื่อกี้กู ถ่ายรูปด้วยไงเมื่อกี้กูเดินเดินเดินเหมือนเดินเข้าไปถ่ายรูปเลยกูเลยโดนหักคอ
โอ้ย
มันฝีพายไอ้นั่นอ่ะมันกระพริบอ่ะไอ้เหี้ยผีอ่ะของกูมันตัวดำๆอ่ะ
ใช่จะถ่ายรูป
เออใช่มันตัวดำมันตัวดำเห็นไหมมึงรูปกูดิกูยังได้แค่สองดาวเลย
อ๋อ เออว่ะโกดแทบไม่เห็นเลยเลย
ตัวดำนี่คือจะโหดปะให้กูเดาเกี่ยวปะ
มัน
ไม่ไม่ไม่มัน
ไม่ไม่
ไม่รู้ว่า
มันมันเป็นแค่กระพริบ
กูมอง
เกี่ยว
เฉยๆไม่แบบไม่แบบไม่ยังไม่ปรากฏ
มองเออมันกระพริบ
เกมบั๊กอ่ะ
ชัดเจนไง
มองตำแหน่งแม่งยาก
เกมบั๊ก
<laughs> หายจังวะโอ้โจ
ก็มี quest เทียนด้วยนี่หว่ากูเพิ่งเห็น งั้นกูทิ้ง thermo เลยปะอันนี้คือแน่ใจแล้วแน่ว่าห้องเนี้ย
เออ มันต้องเอาเทียนเทียนไปวางด้วยแหละ อุ้ย quest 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 ล่าผ่านแล้วนี่
ห้องนั้นแน่ใช่ ไหม
มี quest เทียนเหรอ
นะแล้วก็ smudge stick
เออทำไมอ๋อเรารอดเรารอดไป
เอาเทียนก่อนดีกว่าเผื่อ smudge stick เป็น
กลัว
รอบหนึ่งเหรอ
ตัวตัวโดนไล่
ไปแล้วกลัวกลัวเทียนไปแล้วกลัวเทียนไปแล้ว
ต่อไฟแช็กวะ เอาจุดเหรอ
กลัวมาแล้วกลัวมาแล้ว
Candle chest something เอากล้องถ่ายรูปกับกล้องใหญ่ไป
มึงต้องถือ smudge stick คนหนึ่งอะ
เหรอ
แต่ว่ายังไม่ต้องใช้นะเพราะว่าเผื่อเป็นตัวที่แบบโดน smudge stick แล้วหนีไงเดี๋ยวจะไม่โผล่เลยทีเนี้ย
เอาสมมติสติ๊กไปคนหนึ่งดิตักไฟช้าไม่ต้องกลัวไปแล้ว
อ่ะกล้องกล้องไม่ต้องเอานะหรือว่าอะไร
กอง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 เนี่ยกองเหี้ย
กล้องห้วยไล่
ไอ้วิวช็อกเลยอะ
ช็อกช็อก
บิวช็อก
ฮะ
ช็อกขาคอมไปแล้ว
บิวเงียบเลยช็อกเลย
กูนึก
<laughs>
ไม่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 กูนั่งอ่านการ์ตูนอยู่
กูนึกว่าวิวช็อกไปแล้วไอ้เหี้ย
ช็อกขาคอม <laughs> นั่งอ่านการ์ตูน
ช็อกไปเลยไอ้เหี้ย ดูกล้องอยู่ไอ้เหี้ยช็อกเลยไอ้เหี้ย
แล้วต้องไฟแช็กก็บอกเนี่ย อ้าวแสดงว่าต้องมีคนถือกล้องคนหนึ่ง
กูมือเต็มแล้วว่ะเพื่อนวิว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 มามา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้วิวให้วิวถือก็ได้ให้วิวถือกล้อง ต้องถ่ายรูป
เฮ้ยเมื่อกี้กูก็ถ่ายรูปไปแล้วอ่ะมึงเหลือแค่พวกอะไรทำ
เออมึงไม่ต้องเอากล้องถ่ายรูปไปแล้วมึงไม่ต้องเอากล้องถ่ายรูปไปแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อเหรอ เออไม่ต้องก็ได้เอ้ยจุด smudge stick มันจุดยังไงนะ
ยิงยิงตรงศพกูก็มีตรงศพกูก็มีอยู่อ่ะ
ไม่จุด smudge stick ยังไงนะ
ไปเอาตรงศพกู
ไม่เดี๋ยวกูจุดเองมึงกลัวไฟแช็ก
เดี๋ยวค่อยจุดเดี๋ยว
อะ
หมดแล้ว
ค่อยจุดเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเป็นประเภท
ไม่ไม่หมายถึงวิธีจุดอะ
คลิก
ไม่เดี๋ยวค่อยจุดที่หลัง
อ๋อ
ขวา
ก็ได้
อ๋อแต่เอาไปแล้ว
มึงได้อะไรไปบ้างแล้วอ่ะตอนเนี้ย
F และ G อะ F F และ G อะ
ไม่เพราะว่าถ้าถ้า smudge stick แล้วมันกลายเป็นตัวที่แบบโดน
โยน
smudge stick แล้วมันหนีมันจะไม่โผล่ให้เราเห็นเลย
เออก็ยังยังไม่ต้องจุดเนี้ยรอแม่งล่าก่อนเชี่ย
อืม
ก็ต้องมีตาแถบอีกตาหนึ่งว่ะเพื่อน
เหี้ยไป
อ้าว
กูไม่เอาแล้วเกลียดอะไรสลัดครับ
ไอ้กลัวผีอ่ะ
ไททันเหรอไททันเหรอ
กลัว
ห้องไหนแล้วกูลืมว่ะ
ก็ลืมแล้ว
เฮ้ยใครทิ้งเทียน
กูเล่นไม่ถูกกันไอ้เหี้ย
ขอไอ้เชี่ยเจ๋งว่ะ
เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาวะ
ไอ้เชี่ยเจ๋งจังไร
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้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 เจ๊กไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
มันมาโยนของวะอ๋อไอ้เหี้ยเจ๊กไอ้สัตว์
ไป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 
ห้องไหนวะกูลืมบอก
ห้องนี้ดิห้องเนี้ยห้องหน้าเนี่ย
ห้องขวาดิ
ไหนไหนห้องไหนวะอ๋ออ๋อ
อุ้ยเชี่ยไปด่วนเลย
มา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 หน้าห้องหน้าห้องได้
กูตามมึงอะไอ้แบบกูตามมึงอะ
สี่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 อุ้ยมันปรากฏตัวแล้วนี่นะ
ตามมึงอ่ะกูตามมึงอ่ะ
อยู่ไหนวะ
ล่ามันล่าแล้วมันล่าแล้วเพื่อนมันล่า
หาไม่เจอ
กูพาจุกกูพาจุกห้องนี้
แล้ว
กูยังหาไม่เจอเลย
ห้องนี้มา
เอาละเพื่อน
ห้องนี้ได้ห้องนี้ได้ห้องนี้ได้
เห็นอยู่ใกล้กูมากอะแต่กูมองไม่เห็นเลยอะ
ปิดประตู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 
สวยสวยงามสวยงามเนี่ยแหละตอนแรกกูว่าแอบห้องเนี้ย
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
เอ้ากูมองไม่เห็นตัวมันอะ เขาบอกให้มองไม่เห็นเหรอวะกูมอง
แต่มันล่าแล้วนะ
เดี๋ยวมากูจุด
ไม่เห็นเลย
smudge stick เลยนะถ้าเกิดกดอะไรวะกด F หรือกด G นะ
เออถ้าถ้าได้ยินเสียงมันมาใกล้ๆคือเปิดเปิดสมาร์ทเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กดอะไรนะลืม
กด F กด F กด
มันอยู่ไหนไม่รู้กูมองไม่
F
F
เห็นมันอะ
กด F กด F กด
ใช่ไหม
F และ G โยน
โอเคโอเค
กด F จุดกด G โยน
โอเคโอเค
เฮ้ยแต่กูไม่ได้ยิน
ให้
มอง
เสียง
แค่
ไม่เห็นตัว
มันเดินว่ะ
แค่
มันอะเพื่อน
เดี๋ยวรอมาแบบทะลุประตูมาก่อนเดี๋ยวผมจะไอ้นั่น
ไอ้มึงอยู่ห้องไหนกันเนี่ย
อย่าไว้
ไกลอะกูกูมาไกล
ไกลมาก
อ๋อมันมันมันอยู่มันอยู่มันอยู่ห้องเดิมมันอยู่ห้องเดิมเป็นตัวผู้หญิง
มากอะ
เฮ้ย
พี่คานปะใช่ปะ
กูเห็นแล้ว
คานคานคาน
ใช่คานคานคาน
โอ้ยขี้คาน
ไอ้ที่เราอยู่ไกลขนาดกูยังไงก็ไม่โดนว่ะ
โอเค
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เรามาไกลแบบไกลเหี้ยๆเลยอะไอ้
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
เฮ้ยกูก็วิ่งมาห้องเรียนตอนแรกอะกูแอบ
สัตว์ไอ้ ฝั่งเนี่ย ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วทำไมแม่งรอดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูจะเอากล้องวางนะ
ห้องไหนนะห้องนี้ห้องนี้
อ่าห้อง
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้แล้วก็เลี้ยวขวา
กูจุดเทียนอะไรนะ
กูกูวางกูวางกล้องไว้กูวางวางไว้ตรงนี้นะ
ยังไม่เขียน
ไม่กลัวไม่กลัวถ้ามันมาเดี๋ยวผมไอ้นั่นให้
กูเชี่ยถึงไป
มันต้องกดมันต้องกดโยนด้วยใช่ไหมเดี๋ยวไม่ต้องเป็น
อุ้ยน้องตายกลัวน้องตายกลับ
ไม่ต้องโยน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 
อ๋อไม่โยนก็ได้
ด้วยกลัวน้องตายกลับด้วยมึงดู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 น้องตาย
อ่าอ่าก็ตายแต่มาเอากลับมาเอากลับมาเอากลับมา
เอ๊ะ แค่น่ารักว่ะ
ไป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 
มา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 
ดูกล้อง
เมื่อกี้ได้วางวางสมุดแล้วใช่ไหมเออ
ตาย
เอ้าโล่งหน่อย
เฮ้อ
เหี้ยตังค์กูว่ามีอยู่ไม่กี่พันนี่เหี้ย
คือดัดชิบหายเลยเฮียเล่นเนี่ย
<laughs> อึดอัดเหลือเกิน
น้องตายเอาไว้วันนี้แอะ
อึดอัดหรือกลัวพูดมาตรง
แหม
มันอัพใหม่แล้วแม่งเชี่ยมากเลยอะ
มันทะลุประตูอ่ะโอ้ยมันโหดขึ้นไงมันตื่นเต้น
เฮ้ยเรียกมึงดูน้องตายแหม
เพื่อนกูว่าเราต้อง
ตายมาวะ
แหม
วางกล้องเพิ่มวะ
น้องต่ายน้องต่ายเออเดี๋ยวเอากล้องไปด้วยก็ได้
ตาย เฮ้ยไอ้เหี้ยตายกูไอ้เหี้ยเลี้ยวไอ้สัตว์
โยน
ไอ้เหี้ยมึงโยนไปไหนอะไอ้เหี้ย
เอา
เอากล้องไปเพิ่มก็ได้นะ
แล้วผมถือคอยถือไอ้นี้แล้วกัน สมาร์ทเซก
อยู่ไฟแจ็คไปมึงเอาไฟแจ็คไปแล้ว
เอาน้องต่ายอยู่นี่
เอาไปเอาไฟแจ็คไป
ไม่เอาเอามาแล้วเอามาแล้วไฟแช็กอะ ถือไฟแช็กสมาร์ทสติ๊กเลย
สนใจรับน้องต่ายไปเลี้ยงไหมโชว์
เอ้ยตายกูมา ตายกู ไอ้เหี้ยกูเป็นคนเอามา
<laughs>
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้เหี้ยเรารีบไปทำเหี้ยอะไรแม่งชนะ
ฮ่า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  เดี๋ยวสมาร์ทสติ๊กอ๋ออ๋อนี่ ไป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 
กูเอาอันนี้ไปวางอีกรอบแม่งเลยแม่งเขนเนี่ย
เฮ้ยมึงมึงมาเข้าพร้อมกันดีเหี้ยกูกลัวจริงไอ้เนี่ยกูกลัว ไอ้เหี้ยอันนี้กูกลัวจริงไอ้เหี้ย
อ่าอ่าสองสองรอบแรกไม่กลัว <laughs> รอบแรก
ไอ้เห
เฮ้ยเหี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 ้ยไปไปไป
ี้ย
อ่า
ทางเดิมที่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 
ที่เดิมที่เดิม
เรียบร้อยกูดูกล้องรอเลย
เดิมที่เดิม ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
อ่าไอ้ยูไม่ได้เข้ามาไงไอ้เหี้ย
ไปไปที่เดิมรอดที่เดิมรอดผมก็แค่คาดคะเนนะ
ไอ้เหี้ยแจ็คอย่าเงียบดิดูผีดิ
ๆไม่เห็นวิวไม่เห็นไม่เห็น
ไอ้เหี้ยแจ็คดูผีดิ ปิดดิเออ
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่เห็นไม่เห็น
ไอโชว์ไปไหนวะทำไมโชว์ไปตรงนู้นน่ะ
เฮ้ยมี Ghost Orb
อยู่ด้วย มีโกโดใช่ไหมได้อย่างหนึ่งละ
โอเค
เดี๋ยวผมจะจุดให้
โอ้โหได้อันหนึ่ง
ตายไอ้เหี้ยโชว์ตาย
จริงจังมั้ยเนี่ยไอ้เหี้ยแจ็คไอ้
มันอยู่ห้องไหนแล้วอยู่ห้องไหนแล้ว
ไม่รู้ว่า
เฮ้ยเสียงเสียงได้เสียงแล้วได้เสียงแล้วเจอแล้ว
อยู่ห้องหน้าประตูเลยหน้าประตูหน้าประตูเออทางเข้าเลย
เอ้ยฟุกระวัง
ก็มันมันอยู่แถวๆตรงกลาง
ไม่ใช่หรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่ได้ยินเสียงตรงนี้วะกูหันหน้าทางตามเสียงก่อนเดี๋ยวกูจะจุดจุดด้วยทัน
มันมันอยู่หน้าห้องน้ำเดิมอ่ะเพื่อน
ผีไม่อยู่ในห้องน้ำเลยผีมันอยู่ด้านในสุดห้องน้ำเลยอะเมื่อกี้เห็น Ghost Orb ตรงนั้น
เหรอ
มันไปตรงมันไปมันไปตรงกลางแล้วเพื่อนมึงอยู่ไหนอะห้องเดิมห้องไหนวะห้องที่กูตายอะเหรอ
ผมอยู่ห้องไม่ใช่ห้องห้องผมแอบ
ยังไม่หยุดล่าเลยนะเพื่อนอีกยาวเลยอะ
เอ่ออย่าง
มันกำลังเดินไปอยู่อะเพื่อน มันเดินขึ้นชั้นสองไปแล้วอะ
ชั้นสองโอเครอดละ
เออ
เหมือนอ้าวช็อกแล้วมั้งน่ะช็อกแล้วมั้งน่ะ
ยัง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 
อยู่แล้ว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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยน้องตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมน้องต่ายอยู่หน้าห้องวะ
มีสองตัวเหรอ
สองตัว
โอ้เวนเวนจริงมันเห็นเราน้องต่ายไปมาแล้วน้องต่ายมาไม่หน้าห้องเรา ใช่แน่เลย
กูวางกล้องไว้ไหนเพื่อน ยังต้องวางอีกไหมกูไม่ต้องแล้วเหี้ยเห็นผลลัพธ์แล้วไอ้สัตว์กูวางทำไมกูเอามาทำไมเนี่ย
ไม่ต้องมั้ง วางหน้าห้องก็ได้ เออดูสมุดเหรอ
เฮ้ยมันปิดประตูห้องน้ำด้วย
เออใช่สมุดได้เอาวางไว้ปะ
ไม่เขียนไม่เขียนไม่เขียน
อ๋อไอ้เหี้ยเจ๊กแน่เลยถือไอ้ตายมาเนี่ย
เพื่อนมึงมึงเอาเอาเอาสมุด
ไม่ผีไม่เห็นประตูผีไม่เห็นประตูอ๋อไอ้เหี้ยด้วย
มึงเอาสมุดอะสมุดวางข้างในนั่นเลยข้างในสุดห้องน้ำเลยอะ
ในอีกเหรอไอ้เหี้ยเหลี่ยมมากู
เออมันอยู่ข้างในสุดห้องน้ำ
มึงมากับกู
มามา
เลย
มึงมากับกูอีก
มามามาไปกูไปด้วยกูไปด้วยกูไปด้วยเดี๋ยวคอยจุดไอ้นี่ให้โชโชชิบหายแล้ว
ล่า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 
ทำไมมันล่าบ่อยจังอ่ะ โชโช
ดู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 กล้องดูกล้องดูกล้องไป
โชตามกูมาโชโชตามกูมาตามกูมา
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ใจเย็นใจเย็นห้องเดิมห้องเดิมเดี๋ยวโชว์ปิดประตูด้วย
ไม่เห็นไม่เห็นยังไม่เห็นไม่เห็นมันออกมาไม่เห็นมันออกมา
เดี๋ยวโชว์ปิดประตูโชว์ปิดประตู โอเค
มัน spawn ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเพื่อน
อ้าวเหรอ
เออ
ปอนห้องน้ำใช่ไหมสปอนตรงไหน
ถ้าเราขยับมันจะตามเสียงป่าวะ
เหมือน spawn ตรงกลางเลยว่ะ
ขยับดิอย่าอย่าเดินอย่าเดิน เสียง ไม่มันจะรู้ว่าจะว่าเราแอบห้องไหนถ้ามันขยับ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยมันมันมันเป็นจุดนอนมันจุดนอน
ระบบเอไอตามเสียงอุ้ยถุย เรากำลังเจอผีของจริงไม่ใช่ เอ ไอ
มัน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  spawn ตรงกลางอ่ะ กลางทางออกเลยเว้ย
อ๋อเหรออ๋อถ้าเราเดินผ่าน
แล้วมันก็เดินกลับมาทางเดิม
เฮ้ยเห็นแล้ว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 ไปละไปละไปทางมึงเลย
จิบหายแล้วพวกมันเดินไปทางมึงว่ะ
โอเคเดี๋ยวเรา
ถ้าตายกูโทษไอ้เหี้ยเหลี่ยมไอ้เหี้ยรีบเดินไอ้สัตว์เดินทำควยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
เตรียมจุดเลย กูไม่ได้เดินกูอยู่นี่กันเนี่ย
ไอ้สัตว์ตอนแรกอะไอ้เหี้ย
<laughs> ก็กูเดินแค่แป๊บเดียวเองมันมันจะดีเลยขนาดเลย
เออ
อยู่ละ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 
เดี๋ยวไม่ใช่ไปแล้วมันเจอไอ้นั่นอีก
ไอ้เหี้ยทำไมเด็กเตรียมแม่งเรียนจานอูกันเยอะจังวะไอ้เหี้ย
อะไรนะจานลูก
เดี๋ยวกูจะลองเรียนเดี๋ยวอยากลอง
เอาวะ
ไม่รู้อะ
หมื่นสี่นะเว้ยคอร์สทีแคทอะ
ออกละโชว์ไปออกออก
อ้าวไอ้เหี้ยเนี่ยมึงบอกมึงจะไปดูย้ายที่สมุดไอ้สัตว์
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะไปอีกเหรอ
ไปย้ายไปย้ายเทียนด้วยไปย้ายเทียนด้วย
โอ้ยเหี้ยกูโลกอ่ะไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวกูไปด้วย เพราะมี smudge stick
ย้ายไปไหนอะสมุดอะ
ข้างในข้างในเลยข้างในเลย
ในห้องน้ำเหรอ
นี่เหรอ
ไอโชว์ผิดห้อง
ไม่ใช่ดิในห้องน้ำในห้องน้ำเดี๋ยวกูจุด
ไปสัตว์ห้องน้ำ
เอาในห้องน้ำอีกเหรอ
ให้ มามาเอาเข้าไปด้วยเข้าไปด้วย
ในห้องน้ำแต่ว่าต้องลึกกว่านั้นอะ
โอ้ยเหี้ยอย่างลึกเลยไอ้สัตว์
ลึกสุดห้องน้ำเลยอะ
กูเข้าไปด้วยเข้าไปด้วยเข้าไปด้วย
ไอ้เหี้ยไปแล้ว
เอาเทียนไปด้วยดิเอาเทียนไปด้วยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอโชว์อย่าเพิ่ง
ไอโชว์ไม่ต้องนู้นนู้นเลยไอโชว์
กูกูถือ smudge stick ให้อยู่เดี๋ยวแป๊บแป๊บ
มีลึกอีกเหรอใช่เหรอก็ลึกแล้วว่า
แล้วเทียนมึงอะแล้วเทียน เทียนเทียนพวกมึงอะ
เชียนอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยเหลี่ยมจุดไอ้เหี้ยเหลี่ยมมีไฟแช็ก
เจนอยู่บนรถ
เทียนกับไม้กางเขน
อะ
ไม่ไม่เออ
มีไฟ
อุ้ยล่าล่าล่าอีกแล้ว
ชิบหาย โชว์โชว์ใจเย็น
กูยังไม่ทันได้เข้าบ้านเลยกูโดนแม่งปิดประตูดักหน้าเลย
เย็นคุยอะไรไอ้เหี้ยเอากูมาผิดห้องไอ้เหี้ยเหลี่ยม
กูว่าเข้ามาตามมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเวรแล้วไอ้สัตว์เอ้ยแล้วทำไมกูอยู่ข้างหลังวะเนี่ย เวรจริงไอ้โชว์อย่าเพิ่งปิด
อุ้ยเสียงมันใกล้พวกมึงมากอะ
ไอ้โชว์ปิดประตูไอ้โชว์ปิดประตู
ยังไม่เห็นมันออกมายังไม่เห็นมันออกมา
เอาดิมันตอบดิเหี้ยเจ๊กตาย
ยูมึงไม่เห็นมันออกหรอกเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ตรงกลางเพื่อน
เอาเหรอ
ชิบหายมันอยู่ตรงไอ้ศพไอ้เจ๊กไอ้เวรเอ้ย
เออ
กูอยู่ตรงศพไอ้เหี้ยเจ๊กเลยไอ้เหี้ย
เดินมากูจะจุด
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วเนี่ย
ตั้งนะโมสามจบ
ไปไปไปตามพวกมึงด้วยว่ะ
เยี่ยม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 
หายแล้วเข้าห้องแน่เลยเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจุดแน่กูจุดให้กูจุดให้
ยิบหายแล้วเข้าห้องเพื่อนเข้าห้องเรียบร้อยเข้าห้องแน่นอน
กูจุดให้กูจุดให้ กูโยนแล้ว
อุ้ยยังอุ้ยเข้าเข้าแล้วไอ้เหี้ยตอนแรกยังไม่เข้าเข้าเลยครับ
กูตายเหี้ย
เอ้ยเอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนทิศว่าเปลี่ยนทิศว่า
ไม่โชว์มันไปหามึง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูอีกแล้ว
ทำไมกูจุด smudge stick มันไม่หายวะ
ไอ้เหี้ยทำไม
ตอนแรกตอนแรก
ไม่
กู
ไม่เห็นไอ้
มันมัน
วะ
ฟุกเว้ย
แค่เปลี่ยนทิศมันแค่เปลี่ยนทิศ
เอาเหรอ
ตอนแรกไม่เห็นไอ้ฟุกเว้ยแล้วก็แบบเดินเดินมาแล้วก็เดินกลับแล้วก็
เออตอนแรกอะกูเห็นอยู่มันเดินมันมัน
ออกไปหาไอ้โชว์
หน้ามันจะเดินไปทางไอ้เหี้ยเหลี่ยมแล้วว่าเมื่อกี้แบบมันหันหน้าไปทางมึงแล้วว่า
เออ
อยู่เลี้ยวมาหากูเฉยเลยเย็ดแป้
เอ้า เชี่ยแล้วกูจำทางออกไม่ได้
อ๋อ กูเข้าใจแล้ว ไอการกระทำของ smudge stick ก็คือเปลี่ยนเป้าหมายยังไงไรเวน
เออใช่
ไอ้ฟุกถือ smudge stick เหรอเมื่อกี้
แค่โยนไปเปลี่ยนเป้าหมาย
เมื่อกี้มึงจุดอ่ะ
เมื่อกี้กูโยนไงเมื่อกี้มันเหมือนมันมาหากูเลย
อ่ามึงก็เลยโยน
เอ้าไอ้เหี้ยเรียบร้อยมันมันก็เลยมันก็เลยเปลี่ยน
กูก็เลยโยนแล้วมันก็ไปหาโชว์
อ่า
เรียบร้อย
<laughs> ก็มึงไม่มาอยู่กูตั้งแต่แรกเองอ่ะไปทางนั้นทำไมไอ้
ไอ อ่าไอ้เหี้ย
อ่ะแล้วเป็นตัวอะไรอะเพื่อนแล้วเป็นตัวอะไรอะเป็นตัวอะ
สวย
<laughs> กูไม่รู้ไอ้แต่
ไรอะ
เออช่างแม่งเลยกลับบ้านกูเจอเพื่อนกู
กู กูหลอนแล้วไอ้สัตว์กูหลอนแล้วไอ้เวร
ได้
กูขี้เกียจแล้วเพื่อน
มีอะไรบ้างอะมีหลักฐานอะไรบ้างกดออฟอย่างเดียวเหรอ
<laughs> กูเห็น
Phantom Poltergeist Jinn
แม่ปะ
Shade
<laughs> ตอนแรกเหมือนมันเล็งกูป่ะได้ใช่อ่ะ
ไม่ใช่เฉดไม่ใช่เฉดไม่ใช่เฉด
เออกู กูว่าแม่กูว่าแม่
ปิดไฟอ่ะแม่มันต้องปิดไฟ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแต่โยนมันมันไม่หายมันซะ <laughs> เดี๋ยวได้หลักฐานอะไรบ้างเนี่ย
เออ
Ghost Writing เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ได้แค่
ได้แค่ ghost orb ได้แค่ ghost orb
Ghost Orb Ghost Orb
ได้แค่ ghost orb
เหมือนเยอะนะเฮียมีกดออฟ
ให้กูเดานะ Poltergeist
ใช่เหรอ Poltergeist ไม่ใช่กูตัดออกเลย Poltergeist อ่ะ
จินปะวะ จินปะวะจินจิ
ไม่รู้ไม่รู้
เออจินว่ะกูว่าจินกูว่าจินกูว่าจิน
นจินมีโอกาส
กูเชื่อมั่นใน Poltergeist
กูตอบจินอ่ะ กูตอบจินเรื่องของมึง
จินนะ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 กูปิดนะกูปิดนะ
เออละกูตอบถูกตอบผิดกูก็ตัดน้อยอยู่ดีไอ้เหี้ยตาย อ่าไอ้เจ๊กเราโดนทิ้งเราโดนทิ้งไอ้เหี้ยเออ
อ้าวโชว์แล้วถูกขังว่ะ
ว่ามามา
ดีตายพอกูโดนทิ้งอีก
กูเชื่อมั่นใน Poltergeist
กูตายสามตาเล่นสี่ตา
สามตาติดอ้าว
สปิริต
<laughs> แตกหมด
สปิริตไอเวน ไปแล้วกูพอแล้วไอเวน
แถมแถมแถมล่าไททันล่าไททัน
ไอ้เชี่ย ตอนแรกกูนึกว่าจะตายไอ้สัตว์ไม่งก็หายชัวร์ <laughs> หาวะ
ตอนแรกกูว่าดีใจนะไอ้สีแดงดำมึงกูก็แบบ
เออเหี้ยมันเปิดแล้วมันแม่งไอ้เหี้ยประตูเปิดอ้าวไอ้สัตว์คลานมาหากู
ใจละ
เจ๊แม่งมันจริงว่ะมันจริง
มันเชี่ยไอ้สัส
ว่ะ
เฮ้ย
ไม่เกมเนี้ยกูว่ามันดีนะ
โอ้โห กูตายแบบตายเหี้ยเลยอ่ะ
ตายรัวๆ
ไอ้เหี้ย เล่นสามตาตายสามตาเลยอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เชี่ย เอ้ยวันนี้ผมห้อยพระองค์ไหนวะเนี่ย
เออ ไอเด็กที่นี่ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วมันก็ไม่โดนฆ่าโดนไอเวน
เรากูแทนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเหลี่ยมยังไม่ตายเลยไม่แน่ตายเนี่ย
ไอ้พวก ที่มึงซื้อจันคอสามเพราะมันลดใช่ไหมเพื่อน
เออยังไม่ตาย เออซื้อซื้อมาเล่น
เหลืออยู่แปดสิบแปดบาทเนี่ยนะ
เออจะซื้อแบบที่มันแถม edition มาเก้าสิบบาท
มึงซื้ออะไรมาวะ
ซื้ออะไรอ่ะซื้ออะไรซื้ออะไรซื้ออะไร
จัดคอร์สสามจัดคอร์สสาม
เกมที่ไหน
เชี่ย
เกมนัว
final ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ชิบหายแล้ว